การวางจิตก่อนตายทำอย่างไร ทุกคนต้องตายทั้งนั้นนะจำไว้ดีๆนะแล้วก่อนตายนึกให้ทันนะนึกให้ได้นะ เดี๋ยวจะไปเกิดไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแล้วไม่มีใครช่วยนะ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง พระศาสดาตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลายว่าบอกภิกษุทั้งหลายนะ ให้ทำยังไงพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติและสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย และมีสติทำอย่างไรล่ะพระองค์บอกให้เจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่นั้นทำอย่างไรพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก นะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้ แค่นั้นเองสบายๆดังนั้นเวลาโยมจะแนะนำคนไข้ นะที่กำลังเจ็บป่วย นะใกล้เสียชีวิต แนะนำให้เขาอยู่กับลมหายใจ นะไม่ต้องไปนึกถึงพ่อถึงแม่ถึงไอ้โน่นไอ้นี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวมันเป็นภพที่เขาจะต้องไปเกิดต่อไปเขาต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดคืออยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วเขาจะได้นิพพานความไม่ตาย เขาจะเป็นอริยบุคคลได้ หรือธรรมะห้าประการที่ไม่ห่างจากคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใดผลที่หวังได้คือพระอรหันต์ในปัจจุบันคืออะไร 1. พิจารณาความไม่งามของกาย 2. พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร 3. วางความพอใจในโลกทั้งปวง 4. เห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย 5. มรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายใน ธรรมะห้าประการโยมต้องแนะนำให้กับคนเจ็บป่วยไข้ เพราะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วที่เขาจะได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาเอาตัวรอดจากสังสารวัฏนี้ได้ หรือ แย่กว่านั้นอีก <coughs> เขายังไม่เข้าใจอะไร โยมเปิดซีดีพุทธวจนะให้เขาฟัง นะ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าผู้ใดก็ตามนะก่อนจะสิ้นชีวิต ถ้าเกิดได้ยินได้ฟังคำตถาคต เขาจะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ ถ้าคนคนนั้นละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้แล้วเขาจะได้เป็นพระอรหันต์ นะ นี่คืออานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ตรัสไว้กับพระอานนท์ปรารภถึงเหตุที่พระผัดคุณะกำลังจะ เสียชีวิตเจ็บป่วยไข้ มีทุกขเวทนามากดิ้นทุรนทุราย ผู้เจ้าไปเยี่ยมผัดคุณะผัดคุณะทนไหวไหมผัดคุณะบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะ ผัดคุณะตั้งใจฟังธรรมนะ แสดงธรรมเสร็จพระองค์ก็จากไป พระอานนท์บอกหลังจากผู้เจ้าจากไปได้ไม่นานพระผัดคุณะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก โยมทำการสำรวจก็ได้ทำวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาเลยว่าคนฟังธรรมะของพระศาสดาก่อนสิ้นชีวิตนะ ผ่องใสทุกคนจะตายสงบ จากพระสูตรนี้โยมที่วัดอาตมาเนี่ยญาติที่กำลังใกล้จะเสียชีวิต10 กว่าคนแล้วกลับมาบอกหมดเลยว่าตายสงบ ผ่องใสทุกคนนะ เป็นเรื่องแปลกนะ ขนาดผิวดำคล้ำยังผ่องใสเลยโยมนะ ญาติยังงงเลยนะ ฟังคำตถาคตไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าคนใกล้ตายมันทำไมถึงบรรลุธรรมได้อะมันต้องมีอินทรีย์แก่กล้า พระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคล บุคคลจะมีอินทรีย์แก่กล้าเวลาไหนก่อนจะตายเนี่ยนะมันตายจริงแล้วนี่โยมคำพระพุทธเจ้าเข้าหูไปเนี่ยเงี่ยโสตฟังเลยตั้งใจเลย เข้าใจทันทีเลยโอ้กายไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เราสิ่งต่างๆไม่ใช่เรามันเข้าใจ ปล่อยวางเลย สามารถเป็นได้ถึงอนาคามีบุคคลคือละสังโยชน์5ได้หรือได้เป็นถึงพระอรหันต์